สวัสดีครับพวกเราแก๊ง X-ไรเด้อ
เย้ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่ปูด
เรามาเล่น Winning
นี่ เฮ้ยรู้จัก Winning ด้วยเหรอ
รู้จักครับ
สมัยเรานี่ Winning เลยนะ
คุณอย่าเอาผมไม่เปรียบ คนละสมัยเปล่า
เฮ้ย
อย่าเอาผมไปเปรียบ
รู้จัก Winning ไหม
เพราะว่าผม
รู้จักใช่ไหม
ผมเกิดก่อนโอ้ยเล่นมาตั้งแต่เด็กสมัยเดินไปเล่นที่ร้านเกมเนาะ
ใช่แต่ก่อนต้องเช่าเกมเล่นนะแต่อันนี้จะเป็นเกมคล้ายๆ Winning มันเรียกว่าอะไรครับพี่ตูน
Pro Evolution Soccer
เย้
มันก็คือเกม Winning ในเวอร์ชันคอมแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษแต่มันเป็นภาค 6 นะ
เป็นภาคเก่าหน่อย
ข้อดีอย่างเดียวคือมันสามารถเล่นได้พร้อมกันสูงสุด8คน
แล้วกติกาวันนี้เราจะเล่นกันยังไงดี เราเอางี้ไหม
แบ่งเป็น2ทีม
แบ่งเป็น2ทีมทีมละ3คนดีไหมโดยการสุ่มจอย จับจอยไหนได้เป็นเขาเรียกว่านะจอยไหนเบอร์อะไรก็เล่นเบอร์นั้นเลย
1 2 3ทีม
1 2 3 4 5 6
4 5 6ทีมเดียวกัน
1 2 3ทีมเดียวกัน4 5 6ทีมเดียวกัน
สุ่มทีมที่ใช้แข่งด้วย
สุ่มทีมที่ใช้แข่งด้วย แล้ววันนี้บทลงโทษของเราแบบน่ารักน่ารักพี่ตูนขอหน่อย นี่ มะนาวฝาน
ใครจะโรยพริกโรยเกลือ
ใครอยากโรยอะไรมีเอา accessory มาเอง
ขอพริกป่นน้ำปลา
เดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาลนี่
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วมาหยิบจอยกันก่อนเลยอ่ะคนที่กดสตาร์ทได้คนไหนคนไหน จอยหนึ่งโอเคจอยหนึ่งเข้ามาเข้าแมตช์ ปึ๊บ
Exhibition
โอเคจอยหนึ่งพี่ตูนลองขยับซ้ายขวาดิ หาจอยสองครับ
จอยสองไหนครับ
ผมจอย
อันนั้นอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยว
ไอ้ผมจอยสามครับผมเจอแล้ว
จอยสามเลื่อนมาทางซ้าย
จอย
เลื่อนมาทางซ้าย
จอยสาม
จอยหก
ผมห้าใครจอยสอง
ผม
พี่ปุ้ยจอย
จอยหกครับ
พี่ปุ้ยจอยหกพี่โจจอยห้านะ
ไม่แน่ไม่ถึงบราซิลแล้ว
เราอาจจะได้ญี่ปุ่นก็ได้เดี๋ยวนี่คือการสุ่มทีมนะครับ นับ1 ถึง 3ค่อยกด X แช่แล้วนับ1 ถึง 3ถึงจะปล่อยนะครับถ้าพร้อมแล้ว1 2 3
กด
1 2 3
ไป
โอ้ยอะไรวะ ไอ้นี่ทีมอะไรวะฮังการีฮังการีพบกับโตโกครับโอ้
คืออะไรวะพี่ผมดีมากเลย
ทีมโตโกเป็นทีมพี่ปุ้ยพี่โจพี่โปรดนะฮะส่วนทีมฮังการีก็เป็นทีมพี่มดพี่นุ้ยพี่ตูน โอเคไป
ไปเลย
เราก็จะใช้แบบตัว player ที่แบบว่า full team หมดนะแดงหมดเลยโอเคไปเลยครับ
ขอ
พร้อมแล้วครับเกมกำลังเริ่มระหว่างฮังการีพบโตโก
เดี๋ยวเราเล่นสี่นะ
ดูที่หัวนะ
เด่น
1 2 3นะพร้อม ทางฮังการีเป็นฝ่ายเขี่ยก่อนฮะโอเคมาสามเดินเส้นโหกระตุกจังวะ
รถก่อนไปด้วยเดี๋ยว
ใจ
สีเหลืองเนาะ
ไป มา
เลยเราสีเหลืองเอายิง
ปล่อยไง
เอา กดก่อนเลยเฮ้ยทักทายก่อนเว้ยทักทายก่อนเอายิงเอา
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เขากำลัง เฮ้ยเดี๋ยวบอลหรือมวย
ข้างหน่อยไม่ได้
เบาหน่อยเขาไม่ได้เมื่อกี้
ไป
เอาครับโตตอนนี้โตโกอยู่ไม่ได้จะเล่นบุกแล้ว
ดีไป
เอซิ่งเอซิ่งสไลด์มาเฮ้ย
ไป
รอนานแล้วรอนานแล้วรอนานแล้ว
ไป
เอ้ยยังติดอยู่เอ้ย
บังอยู่บังอยู่
บังอยู่ได้แล้วส่งแล้วไป
โอ้โหแล้วนี่
เอามานี่มา
ไป
เดี๋ยวแทง
ไปดิ
ดีไปลงกลางเลยสองอ่ะ ไปเร็วโอ้ย
ใจเกิน
ใจขึ้นใจขึ้นโทษทีโทษทีเฮ้ยแม่งใจเหี้ยใจเหี้ยจัด ไปเว้ย ตามประกบประกบประกบ ดีนะ
เยี่ยม
เฮ้ยได้เออตรงมาลงแทงมาเฮ้ยโอ้โหใกล้ๆก่อนไปปีกบอลปีกบอลเบอร์หนึ่งไป
สวยงาม
กลางกลาง
เดี๋ยว
กลางเร็วเร็ว
ใส่แล้ว
โอ้ย
เฮ้ยพอกันป่ะ
พอกันพอกันเดี๋ยวถอยมาก่อนประจำตำแหน่งหัวกระโหลก
ขอหาพลังดี
วันนี้
อันนี้เฮ้ยเดี๋ยวลองตัวก่อนอ่ะเดี๋ยวมาพร้อมประจำตำแหน่งแล้ว1 2 3
เต็มหัว
โอ้ย เก็บมา
ไปเลย
เอาออก
เปลี่ยนได้เปลี่ยน จานไม่มั่วว่ะ
ไม่ได้ฮะตอนนี้บอลกำลังสูสีฮะ นี่
ได้ป่ะ
เอาโอ้โหแม่งยกกระเป๋าเอาตรงไป
ไปแล้วโอ้ย
เออ
เข้าสาว
นี่ได้แล้ว
ได้ ใจตัวล่าง
เฮ้ย
ระวังหมด
เฮ้ย เอาส่งไปแล้วริม
โอ้ยเอา
ไม่
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
ได้ว่ะ ได้ยตี
แทงมาแทงมา
ไปดิ
กลางกลางกลาง ริมนี่ริมนี่แทงมา
หน้าปะเนี่ยโอ้
ไม่ล้ำโอ้โหตัวเบลเลอร์เลย โอ้โหไม่ดูจอเราอะ
เฮ้ย
ตะกี้เรารออยู่แล้วอะโอ้โห
ตัวล้ำหน้าดิ
ไม่ล้ำดูจออยู่ ส่งขึ้นครับ เออ เอางี้
เฮ้ย
ส่งมานี่เดี๋ยวพี่เปิดเลยส่งมาเดี๋ยวพี่เปิดเลยพี่เปิด
แยกแยก
เอ้ยเอ้ย ลูกหนึ่งเลยลูกหนึ่งเลยตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ครับ0-0
มาเลยมาดีไป
มาเออ
เฮ้ยไม่พับ
เฮ้ยโอ้โหเขาเล่นลูกโด่งไว้หลังไม่ดีว่ะ
ทิ้งงาน
เออยังได้อยู่ของบอลยังสูสีนะระหว่างตัวโปกับฮังกี้ ประกบตาม เฮ้ยเขาพลิกแล้วนะ ไป
ไป
สามไปแล้วสามกับสองไปแล้วไปแล้วไปเลย
เปิดแล้ว
โอ้เลย
เปิดย้อน
เฮ้ยยิงยิง
ยิงดิ
ดูครับจานดูจานสตาร์ทใจยิงเข้า ดูไปนะโอ้โห แต่พักอกแล้วก็ยิงหนึ่งดีโอเค1-0แล้วครับระหว่างแฮงรี่ พร้อมเริ่ม อะไร5กับ4อ่ะ
ไปเล่นกันแล้ว
จ่าย
4 โมงเลย
เออขึ้นหลังมาก่อนไปใจเย็นใจเย็นริมนี่ค่อยไป มี
แยก
เ
เออ
ตัวมันเปลี่ยน
ใจ
กดดันด้วย
อ๋อ
ไล่บอล
เฮ้ยเข้ากับดู
ไล่บอล
หน้ามีหน้ามีหน้ามีโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ใจตัวล่างใจตัวล่าง
เออเขามาเปิดแล้ว
บังอยู่
เดียวเขาก็สู้ว่ะเขาก็สู้ว่ะกันไว้กันไว้กันไว้กันแดนกลางไว้เซนเตอร์ไว้
เอานะ
ผมว่า
โอเคเฮ้ยไป
ออกเองออกเอง
เดี๋ยวไม่เป็นไรพี่ถาม
ริมมาไอ้
มา
เฮ้ล้อริมล้อริมล้อริม ตัวริมตัวริมนั่นแหละ
กลางแทงเลย
โอ้ยเฮ้ยมา
เ
เฮ้ยเดี๋ยว เอา
ลั่นลั่นลั่น
เราพี่
เคลียร์เออ
แต่ตัวนี้เนี่ยแต่
สองโน่นกลางอ่ะ ไปแทงแล้ว เปิดเลยโอ้ย อาจารย์ใบแดงเลย อาจารย์
ไม่
แรงเกินไปโอ้
นอนนอน
เปิดนะ
เปิดนะ
ยอดจ้ะ
โอ้ยแรงไปป่ะวะนะ
อะไรแล้วโอ้ย แม่โอ้โหภาพช้าโอ้ยออกนิดเดียวออกนิดเดียว
สะบัดบล็อก
กดเอกดเอตัวไหนก็ได้
ดีมากเล่นสั้นใช่ไหมตอนนี้โตโป
เอ้ย
โอ้ยเล่นบอลมาโอ้ยเล่นบอลบาดเสียว
หน้ามีครับหน้ามี
โอ้ย
หลุดแล้วหลุดแล้ว เฮ้ยส่งเว้ยส่งให้เปิดใหม่เว้ย
ตรงมา
เอ้ยไป โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย
เดี๋ยวที่หาย
ดึงเกมดึงเกมเอ้า
โอ้โหมาไกล
เน้นเร็วเน้นเร็วเน้นเร็ว
ฝาก
มา
เอ้า
เดี๋ยวนี่โอ้โหนี่มา
ให้ตัวใกล้ๆนี่
ไหนไหนไป
นี่เออ
โอ้ยมึงเตะยิงหรือมึงส่งไว้ใช่ไหม
ให้ตัว
ตัดไปตัดไปตัดไป ตอนนี้โอ้โหใกล้หมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะ
โอ้
ใกล้หมดเวลา
ได้เอ้ย
เอ้ยไปไปไป รับหน้าสามตัวเลยเหรอ
ไปเองก็ได้
อะไรวะนึกว่าอยู่
เอ้ยไปแล้ว
ว้า
ว้า
โอ้ยมันจ่ายไม่ทันจ่ายไม่ทัน
ได้
โอ้ หมดดิหมดดิ
ได้ดิ
เออ
ได้ดิ
ไปหมดเวลาแล้วจาน
หน้าพี่
หมดเวลาแล้วจาน เฮ้ยยิงโอ้โหกรรมการไม่หมดดี
เกือบแล้ว ไร
ไม่เข้า
เลย มีรุ่นข้างหลังมีรุ่น
แก้ไปแก้ไปแก้ไปยังไงได้ยังไง
มันยังนำแค่หนึ่งลูกอยู่ยังมีแบบมีโอกาสได้ เริ่มเลยนะเริ่มเลยนะ
ได้
ตะโกนเจ็บคอแล้ว
อ้าว
สี่
อ้าวลุยเอาจริงนะจริงนะ
เมื่อกี้ยังไม่เอาจริงอยู่
ไปเร็วเร็วตัดเองเลยโอ้ย
ช้า
อ้าวจับไม่ได้จับไม่ได้จับไม่ได้เอ้ย มองไปเออ
เยี่ยม
มามาตรงมาโอ้โหขอโทษขอโทษขอโทษผมวิ่งผิดทางเอง วิ่งให้ส่งยากโทษที
หน้ามีครับหน้ามี
สวยใจป่ะ
เอ้ย
ใจเย็น ได้อยู่
โอ้ย
สั่งได้ครับสั่งได้โอเค
ไปไหนเอาขึ้นได้ดิครับ เอา มาแทงเลย ไป
แทง
เออ
ไปแล้ว
มาโอ้ เช็คเริ่มหน้าดีว่ะทีมนี้
ดักแล้วได้
ไลหน่อย
เออดักเริ่มหน้าดีว่ะ เอามา
เอ้า
เออสองสอง
เฉย
ดียิงยิงยิง ยิงยิง
มันไม่ได้มันยิงแล้วมันบอลกระโชกไปจากประตูอะกรรมการแม่งมั่วไอ้หมาย
เช็คไลน์แล้ว
เอาเก็บเก็บเอ้ยโอ้โหมีชิปด้วย มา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  มาไหลดิ
เดี๋ยว
โอ้โห
รอเข้ามัดเลย
โอ้
เนี่ย
มีระบังอยู่
ไอ้สั้นสั้นสั้น สั้นสั้นสั้น มามา ไปทางนู้นไปทางนู้น
ดัก
นั่นแหละยิงโอ้ยอุตส่าห์เล่นลูกตูดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เคลียร์ไกลไป
เฮ้ย
โอ้ยแล้วหลุดราคาเลยนะ
เตะออก
ไปลงโลกไปลงโลก
เก็บทำไม
โล่งๆเนี่ยข้างล่างก็มี
เดี๋ยวเปิดแล้วโอ้ยจานใบแดงใบแดงจานใบแดงโอ้น่าจะใบแดงอ่ะ
ก็ไม่ขาดเขาไง
นี่ยังไม่กดนี้นี่
โอ้
เดี๋ยวกดนี้ดิ
ตายเดียว
ไอ้เหี้ยทานรถเดี๋ยวทานรถไอ้ห่าเอ้ย
ไอ้เขตโทษจะไม่เสียบเขา
เฮ้ยถือว่าเดี๋ยวไม่สุดสีด้วย
เฮ้ย
ไล่บอล
ส่งได้
เอาเปลี่ยน
ส่งได้ครับส่งได้
ทนไหม
เอาไป
ไปไม่คลาสสิกใช่
แหลกไป แข่งเอ้ยสูสีว่ะ
บอลแม่ง
บอลแรง
ไอ้เหี้ยจะแพ้ไหมเนี่ย
อยู่เยียดเอ้ยได้เว้ย
ลงมาตรงมาตรงนี้ดู
อาจจะไปตัวต่อ
เฮ้ย
เอา
เออ
เออ
เอ้ย
เอา
ไม่ฟ้าใจ
เอ้ยจาน
โอ้
มาใจมา
เฮ้ยตะคริวกินนิ้วเลย
เดี๋ยวออกแล้ว
แหมนิดเดียว
กันไว้กันไว้
นะ
โอ้โห เร็วว่ะเขาเร็วว่ะโตโกว่ะ
โอ้ย
เอาเป็นไงล่ะ
ได้ไงอ่ะ
2-3-0ไอ้เหี้ยยิง
เล็มไปใกล้ๆก่อน มารอแล้ว
ไปแล้ว
มามันทูอยู่
เดี๋ยว
โอ้โหไอ้ไงมา
ไปดิใจ
เอาใจแล้วโอ้ย
ไอ้
เฮ้ยคืนมา
เอาที่ไหนแล้ว
นามี
แข็งเลยโอ้โห
ได้
ไม่มีใคร
มาง่ายๆไปอ้าวโอ้โห
หลังอยู่
มาโอ้จาน
แข่งปิ๊กเอา
เอาอีกแล้วแล้ว
มา
ข้างล่าง
ข้างล่างอะไร
ไปหนึ่งไปหนึ่งไป
ไหนดิ
ไปเลยมารอกลางอยู่
ไป
เอายิงเดี๋ยว
กูเซฟ
เอามา
เปิด
เฮ้ยมา
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
อะไรวะกูขบวนเฮ้ยเดี๋ยวบอลยิงเขาไม่ได้เขาจะยิงเอานะ
ไม่มีอะไรเลยเขาอะ
โอ้ยส่งให้เน้น
รอได้แล้วรอได้แล้ว
ๆไอ้เหี้ยแล้ว
เย้
โอ้ยเขาตัวจัดจ้านเลยจัดจ้านในย่านนี้
โอ้โหตัวเขาหนักมากเลยนะ
กดเอเลยนะ
อ้าวเฮ้ย
โอ้โห
หลอก
ไกลไปหน่อย
เฮ้ย
ตกแรงไปหน่อยพี่ขอโทษครับขอโทษ
เฮ้ยเขาเปิดไกลวะ ไอ้เหี้ย
เปิด
เปิดไอ้ลุยเลยที่ป่า
เออไม่เอาพักพวกเลย
เปิด
เอาโดนอีกแล้ว
ยิงแล้ว
พี่ปอนโอ้ยช้าโอ้ยคุณน่ะช้า
พี่โดนแม่ง
ไม่กลัวมันข้ามคานไงเลยกดเบาไปหน่อย
มาแข่งมา ไปรอเลยสองจึ๊กโอ้โห
เก็บวิ่งไปเก็บ
เอาเอา
เอา
ได้
ขับอะไรพี่จูขับอะไร
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เย็น โอ้ย
อะไรวะ
เอา บังเสาบังเสาบังเสาแรกไว้
เดี๋ยวตัวผมอยู่ไหนวะ
บังเสาแรกไว้
ลองเสาเลยไอ้นั่นเป็นมุดไอ้นั่นเป็น
เดี๋ยวไปมุมนี้เอา
พักอยู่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  พัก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 
เฮ้ย เล่นสั้นเล่นสั้นเล่นสั้น ดีมาก มาริมริมมีริมมี
แล้ว
ไป
ไป
นี่ มา สวยสวย
เอ้ย
สวยงามสวยงาม
อะไรวะไอ้เหี้ย
ไม่ยิงแล้ว
โอ้ยตีนบอดไงวะ
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาไปหมดเวลาแล้วไอ้กรรมการเป่าเลย
หมดเลย
กรรมการหมดเลย
ได้
เอ้ย
ไป โอ้อะไรวะ โอ้ยยังจะทำได้
ยังจะรับง่ายกัน
ปล่อยขึ้นหน้าไปเลยขึ้นหน้าไปเลย
บอลแม่ง
ได้พี่
เออ เออ โอ้โหเอายังได้อยู่แทงเลยดี
ไปได้ไปได้กระชาก
โอ้โหแม่งสองตัวไม่
ได้
สอง
ยิง
เลยหมดเลย
เขาแบบผิว
ชนะ
ทำดีทำดีทำดี
โอเค
เหี้ยเนี่ย
ก็เป็นอันว่าครับทีมฮังการีชนะโตโกไป1-0ผู้แพ้ก็จะได้กิน มะนาวนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวให้กินก่อนเดี๋ยวผมมีให้แก้มือแต่เป็นแก้มือด้วยลูกจุดโทษ มันจะได้มันๆหน่อย แต่ก่อนอื่นครับกินก่อนนะฮะ เอาเดี๋ยวเรามีกี่ชิ้นวะเอาไปให้คนละ3ชิ้นก่อนเดี๋ยว
คนละสาม
คนละสามคนละสาม
ไม่ใช่คนละหนึ่งเหรอ
แต่ปากเลยนิ่งมาก
ว่า
บำรุงเสียง
นี่ 1 2 3 โอ้ย โอ้
เนี่ย
ย
โอ้ยเย่เย่
เฮ้ยเป็นไง
เอาไปไหน
ผม
ผมมีโอกาสให้คุณแก้มือ อันนี้ก็จะเป็นลูกยิงลูกจุดโทษแล้วกัน
จะไม่ใช้น้ำตา
แข่งยิงลูกโทษไป ส่งเหมือนเดิมพี่โปรดพร้อมนับ1 ถึง 3กด X นะ1 2 3 1 2 3
อะไร
ทำไมเขาไปยุโรปนะ
ฮอลแลนด์พบซาอุดีอาระเบียกด A ครับกด A
ดูพลังดิมิด
โอเคครับฮอลแลนด์นะ อันนี้ก็ random ไปเลย
น้ำตา
อันนี้เป็นการแก้มือที่ดีที่สุดครับ คุณเลือกนักเตะได้เลยจะเอาใครไปยิงคนแรก มาเลยรับเบน
ไม่รู้จักใครเลย
ตอนนี้ครับเบอร์4กับเบอร์1ยิงกันก่อนครับ
เซฟนะ
พี่ตูนกับพี่โปนพี่โปนเป็นประตู
ไอ้แจ๊คตีไม่
อ้าว
เยี่ยม
อะไรวะ
มันเตะ
ได้ที่หมายแล้วเบอร์2เบอร์2เซฟเบอร์2เซฟ นำไปแล้ว โอ้ย เฮ้ยจอยดับ เออไอ้เหี้ยเกือบไป
เมื่อกี้มัวแต่รอพี่มด
ยิงพี่บอลยิงพี่บอลยิง
เตะเองเลยช้า
เบอร์1เซฟเบอร์1เซฟเบอร์1เซฟ
จัดให้
เฮ้ย อะไรเว้ย
บอกเลยสามเหลี่ยม
เบอร์2เบอร์5เซฟ
เดี๋ยวที
มันเลื่อนไม่ไปเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เบอร์3เซฟเบอร์3เซฟ
อ่ะ
เลยกระดักทางเลย บาบาซี่บาบาซี่
ดีว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเบอร์สี่เตะไม่ได้
เนี่ยแล้ว
เสียแล้ว
เข้าชนะเลย
เฮ้ยแก้ตัวเว้ยมีแก้ตัวเว้ย
ใช่
มีแก้ตัวเว้ยเฮ้ย เฮ้ย
โทษอะไรอ่ะ
อ้าวผ่านเลยแก้ว
ยิงไม่คมเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยทีมฮอลแลนด์
โอ้ยอ่อนลูกโทษมากเลย
ให้เขาขิงนิดนึง
เนี่ย ผมใส่แว่นอ่ะ
จุดโทษไม่เก่งอ่ะ
เออเดี๋ยวเราเก่งอีกสักนิดนึง
อ้าว
กติกา
มะนาวมะนาว
คนละสองอันคนละสองอัน
จริงครับ
เหลือคนละสองแผ่นละ
กินก็ไม่บอก
เห็นกินเมื่อกี้เราก็เลยเปรี้ยวปากอยากลองมั้ง
เดี๋ยวไอ้มาก่อนเขายังไม่ได้นับเลย หิวอ่ะ
โอเคตัดไป
ขม
อ๋อ ไอ้เปรี้ยวอ่ะไอ้เปรี้ยวแม่งรับได้แต่แม่งขมเนี่ย เอา โอเคครับก็เป็นว่าจบไปแล้วครับระหว่าง จริงๆเราเล่นกัน2แมตช์แมตช์แรกนี่คือทีม พี่ตูนพี่นุ้ยพี่โมชนะไป ส่วนการแข่งขันยิงลูกโทษทีมพี่ปุ้ยพี่โจพี่โปรดชนะไปครับโอเค
ว่าทีมซาอุดิอาระเบีย
เน่ อ่ะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้เรามาเล่นเกมอะไรอีกก็แนะนำเข้ามาได้นะครับอ่ะพี่โปรดปิดช่องหน่อยครับ
เอาครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์
กดไลค์ Subscribe
ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
พวกเรา X-ไรเด้อ